การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี จัดกิจกรรม PEA สานสัมพันธ์สื่อมวลชน ประจำปี 2563 เพื่อประชาสัมพันธ์นโยบายการดำเนินงานและโครงการใหม่ๆค่ะ
คุณกฤษดาจันดีนะครับ
ดร.มงคลตรีกิจจานนท์ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี กฟช. 2 นำคณะผู้บริหารร่วมกิจกรรม PEA สานสัมพันธ์สื่อมวลชน ประจำปี 2563 ณ ห้องประชุมชั้น 1 สำนักการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์นโยบายและโครงการด้านต่างๆของ PEA ให้เป็นที่รับทราบและสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานีมีพื้นที่รับผิดชอบ 8 จังหวัด ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร และอำนาจเจริญ วิสัยทัศน์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นองค์กรชั้นนำที่ทันสมัย ในระดับภูมิภาค มุ่งมั่นให้บริการพลังงานไฟฟ้า และธุรกิจเกี่ยวเนื่องอย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อถือได้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน ภารกิจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดหาให้บริการพลังงานไฟฟ้า และดำเนินธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่องเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ให้เกิดความพึงพอใจทางด้านคุณภาพและบริการ โดยการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม
เพิ่มขึ้นที่4นะครับ อันนี้เป็นโครงการที่ก็เป็นโครงการที่จะให้นะครับ ปีนี้เราก็ทำนะช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ